ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ครับคลิปนี้ก็จะเป็นการซ่อมทีวี LCD 17 นิ้วนะครับทีวี LCD 17 นิ้ว ก็จะเป็นรุ่นจอเล็กนะครับรุ่น 17 นิ้ว เลื่อออกมาแล้วครับอาการเปิดติด standby เปิดติดไฟแดงนะครับไฟแดงติดแต่ว่าเปิดเครื่องไม่ทำงานนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับว่า ขั้นตอนการเช็คเบื้องต้นจะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับ 17 นิ้วรุ่นนี้นะครับของพระ เครื่องนี้จะเป็นของพระเอามาซ่อมนะครับฝากโยมมาซ่อมก็ อาจจะซ่อมฟรีนะครับพูดง่ายๆก็ซ่อมฟรีให้พระนั่นแหละสำหรับเครื่องนี้ ในส่วนของบอร์ดก็จะเป็นบอร์ดV59 นะครับบอร์ด MV59 ตัวนี้เฟิร์มแวร์จะลงไว้เป็น HD ของ 17 นิ้วนะครับ เอามาใส่สาย 2 นิ้วไม่ได้เพราะนั้นบอร์ดรุ่นนี้ก็จะใช้เฉพาะ 17 นิ้วกับ 15 นิ้วนะครับ ว่าเฟิร์มแวร์จะ limit ไว้อยู่ที่ไม่เกิน 1020 คูณ 768อย่างเงี้ยครับ ในส่วนของความละเอียดของจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบคาน HD V59 ตัวนี้ก็ลงเฟิร์มแวร์ไว้ประมาณความละเอียดประมาณ 17 นิ้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ เสียบติดไฟแดงแล้วเรามาเช็คดูก่อนครับผมจะมาทำการ วัดไฟ อะแดปเตอร์ว่ามีไฟจ่ายหรือเปล่านะครับทำไมเครื่องถึงไม่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นรีวิว ง่ายๆการซ่อม ง่ายๆนะครับถ้าบอร์ดเสียแล้วก็เปลี่ยนบอร์ดแค่นั้นเองในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็เสียบปลั๊กดูอะแดปเตอร์ว่ามีไฟมาจ่ายไหมแค่นั้นเอง อะแดปเตอร์มีมา 12 โวลต์นะครับ อันนี้ก็วัดไฟจุดนี้ได้แล้วประมาณ 12 โวลต์นะครับสำหรับไฟจุดนี้ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของบอร์ดกันนิดหนึ่งก่อนตัวนี้ก็ ไฟเลี้ยง T-con 5 โวลต์นะครับเป็นไฟสีแดงก็มาจ้ำที่ตำแหน่ง 5 โวลต์ไว้ก็ถูกต้องนะครับในส่วนของไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ในส่วนของ CPU ก็ SUMV59 ซึ่งเฟิร์มแวร์ไว้ไม่เกิน 17 นิ้ว ความละเอียดน่าอยู่ที่1020คูณ768 หรือว่า11136คูณ768นะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นแบบ HD 1020คูณ768 17 นิ้วนะครับ จอขนาด 4:3 นะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์นะครับ HD MVA 9 ตัวนี้ก็จะบอร์ดก็จะมีขายอยู่นะทั่วไป ก็จะมีบอร์ดขายอยู่นะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นบอร์ดตัวอย่างที่เอามาใช้กับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นบอร์ดตัวอย่างนะครับในส่วนของตัวนี้ อันนี้ในส่วนของ IC CPU นะครับในส่วนของ EEPROM นะครับในส่วนของ IC Regulate ต่างๆนะครับ ในส่วนของ Audio Out ในส่วนของด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงาน เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับแล้วก็จะมาเช็คไฟก่อน เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับสังเกตว่าเป็นไฟ standby สีแดงติดนะครับ ไฟ standby สีแดงติดกด power ไม่ทำงานนะครับเวลาเรากด power ไม่ทำงานนะครับ กดปุ่มสวิตช์ power นะไม่ทำงานนะครับ ก็คือ 1 CPU ตัวนี้ไม่ทำงานนั่นเอง 1 เราลองสัมผัสดูอุณหภูมิที่ CPU ถ้าร้อนจัดก็ CPU เสียได้เช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ ปกติอยู่ปกติอยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเช็คไฟเลี้ยง CPU ก่อน แล้วก็ เช็คไฟคำสั่ง power on นะครับ หรือว่าเป็นไฟ K0 นั่นเอง ชุดคำสั่งก็จะผ่านมาด้านนี้เห็นครับ เป็นไฟสวิตช์ K0 K1 K2 K3 เป็นไฟสวิตช์ on volume on เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีรีโมทนะครับ เพราะนั้นเราจะมาเช็คไฟ 12 โวลต์ เช็คไฟ 3.3 นะครับ แล้วก็เช็คไฟตัวนี้นะครับ CPU ครับ อันนี้ก็ทำการเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเครื่องไม่ทำงาน เดี๋ยวเราจะมาลองเช็ค 1 เช็ค converter ก่อน converter ตัวนี้จะ step down pulse step down แรงดันไฟ แปลงแรงดันไฟให้เป็นพัน5โวลต์นะครับ ในส่วนของด้านนี้ก็คือ 1 input 12 โวลต์นะครับ จะต้องมี output ที่เป็นรูปพัน5โวลต์ เราอันนี้เราวัดเช็ค input นะครับ 12 โวลต์ 12 โวลต์จะมานะ 12.3 โวลต์ output เป็นรูปพันนะครับ ตัวนี้พันนะครับ ก็ได้ 5 โวลต์นะครับ ก็ output มีนะครับ 5.0 โวลต์ ไฟ 5.0 ตัวนี้ก็จะเข้าสู่ IC regulate เพื่อที่จะทำการ regulate ควบคุมไฟให้เหลือลงไปประมาณสัก 3.3 โวลต์ที่จะไปเลี้ยงครับ เลี้ยง EEPROM ตัวนี้ เพราะนั้นเราจะต้องเช็คการทำงานของ EEPROM ด้วยแรงดันไฟ EEPROM นะครับ ในส่วนของตัวนี้ แล้วก็มาเช็คแรงดันไฟ EEPROM นะครับ เช็คแรงดันไฟเข้า IC regulate ก่อน input 5 โวลต์ output 3.2 นะครับ output 3.2 ก็ IC EEPROM ที่ขา 8 นะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่าขา 8 มีไฟเลี้ยงอยู่นะครับ EEPROM มีไฟเลี้ยงปกตินะครับ ส่วน regulate ตัวนี้ถ้า power on ยังไม่ทำงานก็จะไม่มีไฟเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะยังไฟจะยังไม่เข้ามาที่จะ regulate เป็นไฟเลี้ยงแรม 1.8 โวลต์ หรือเป็นในส่วนของ 5 โวลต์ USB ก็ยังไม่มีไฟมานะครับ 5 โวลต์ USB Tuner ก็ยังไม่มีไฟเข้ามาในส่วนของด้านนี้นะครับ เพราะนั้นในส่วนของตัวนี้ไฟ standby ติดก็แสดงว่ามีไฟเข้ามาส่วนของ power ที่มาเลี้ยง IC แล้ว เราจะ เช็คดูแล้วว่า IC ไม่ร้อนนะครับ เพราะนั้นเราจะมาเช็คดูคำสั่ง key on นะครับ ตัว power on ของมันเมื่อกด power on ไฟตำแหน่งนี้จะตกเป็น0โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้จะตกเป็น0โวลต์กรณีเรากดนะครับ เพราะนั้นเราจะมาเช็คดูว่าเวลาเรากดสวิตช์ power on ชุด CPU ทำงานได้เต็มที่หรือเปล่า ตัวนี้ key 0ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง 1 2 3 4 ตัวนี้นะครับเพราะนั้น ปกติถ้าเรายังไม่กดสวิตช์นะครับ ไฟตรง key 0ก็จะเป็น 3 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเมื่อเรากด สวิตช์ไฟจะตกเป็น0นะครับ จะตกเป็น0โวลต์นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับผมแล้วกดปั๊บตกเป็น 1.5 เห็นไหมครับ เวลาเรากดเปิด power on 1.5 เห็นนะครับ เพราะนั้นไฟยังไม่ตกเป็น0นะครับ ก็ IC ตัวนี้ก็ยังไม่ทำงานเพราะว่าอะไรเพราะว่า พันนะครับคำสั่ง on off นะครับของระบบดิจิตอล ถ้าไฟต่ำกว่า 1 จุด มากกว่า 1.5 โวลต์ขึ้นไปจะเป็น on ตลอดเห็นไหมครับเพราะนั้นนะ ถึงแม้มันตกก็ช่างแต่ว่ามันตกอยู่ที่ 1.8 นะครับมันตกแต่ว่ามันตกอยู่ที่ 1.8 1.6 1.8 ไม่เป็น0โวลต์เพราะนั้น ไฟจะเป็น off หรือว่าเป็น low ได้จะต้องต่ำกว่า1โวลต์ลงไปนะครับอันนี้ไฟไม่ต่ำกว่า1โวลต์มันก็ยังเป็น on อยู่ถึงแม้เราจะกดเข้าไปไฟตกก็ช่างแต่ก็เป็น on อยู่เพราะนั้น CPU ตัวนี้ก็ไม่มีคำสั่ง on มาเห็นนะครับอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เครื่องของ เครื่องนี้ไม่ทำงานถึงแม้เรามาวัดว่าเป็นคำสั่งเมื่อเรากดคีย์สวิตช์แล้วมันก็ตกเห็นไหมครับ แต่มันตกไม่เป็น0โวลต์นั่นเองยังเป็น on อยู่เพราะนั้นผมจะมาทำการ test โดยการช็อตสวิตช์นะครับ ช็อตสวิตช์ power ตัวนี้ดูนะครับทำการช็อตสวิตช์เลยว่าเครื่องจะทำงานไหมตอนนี้ผมก็จะใช้ อุปกรณ์การช็อตนะครับ ผมจะสังเกตว่าผมช็อตแล้วไฟจะตกเป็นศูนย์ไหมนะครับ ให้ทำให้ไฟตกเป็นศูนย์นะครับผมก็จะใช้ ตัวนี้จะปลายหัวแรงตัวนี้ช็อตตรง key switch ตรงด้านนี้นะครับนะช็อตลง ground เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟมันตกเป็นศูนย์ นี่ผมก็ทำการช็อต ปั๊บเห็นครับเป็นศูนย์เห็นไหมครับพอเป็นศูนย์ปั๊บแสดงว่ามันจะเป็นคำสั่งในระบบดิจิตอลมันจะเป็น off มันก็คือตัว off ไฟ 3.2 โวลต์ให้ลง ground หลังจากนั้นก็ power ก็ติดเห็นไหมครับอาการนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอา มารีวิวให้ดูเครื่องนี้ซ่อมไม่ฟรีนะครับซ่อมพระ ของเครื่องพระนะครับก็เรามาเช็คเราจะได้ไม่หลงทางว่าติดไฟแดงแล้วเราจะไปเช็คตัวไหนก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ไปติดไฟแดงแล้วโยนทิ้งบอร์ดเสียบอร์ดเสียโยนทิ้งไปเลยไม่ใช่นะครับเพราะนั้นกรณี CPU ไม่ร้อนในเวลาติดไฟแดงก็ มาทำตามขั้นตอนผมก่อนถูกต้องไหมครับเราไม่ต้องรีบร้อนไปเปลี่ยนบอร์ดอะไรทำไมทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนบอร์ดไปมันก็อาจจะใช้ไม่ได้อย่างนี้นะครับเพราะนั้นเรามาเช็คดู step การทำงานของตัว power มันก่อนก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับในส่วนของตัว บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วเราก็มาดูภาพหน้าจอก่อนว่ามันใช้ได้ไหม ในส่วนของตัวนี้ถ้าใช้ได้เราก็ทำการเลยครับเปลี่ยนสวิตช์ power แค่นั้นเอง ก็ส่งให้พระ ก็เครื่องนี้ไม่คิดตังค์นะครับ เราซ่อมให้ฟรีมาแล้วครับ ก็ไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณไม่มีสัญญาณนั่นเองแล้วก็ประกอบได้ ซ่อมเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็ประกอบตามที่เราเช็คกันเมื่อกี้นี่แหละครับหลังจากที่เราทำการซ่อมแล้วเรานี้เราจะมาลองเปิด power อีกครั้งหนึ่งเราจะมาสังเกตว่าเมื่อเรากด power on ไฟตัวนี้จะตกเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับตกเป็นศูนย์เห็นไหมครับ เราเปิดปั๊บไฟตกเป็นศูนย์ก็แสดงว่าเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็ไฟเขียวติดอันนี้ใช้ได้นะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่งครับต้องเป็น0นะครับ ไฟก็จะติดเป็น standby สีแดงนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ระบบใช้งานได้แล้วครับตกเป็น0โวลต์แล้วก็ทำงานปกติครับ โอเคครับแล้วก็ปิดไฟแดงนะครับ ก็เปิด power on ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ติดไฟเขียวแล้ว ปั๊บมาแล้วครับ โอเคใช้ได้ครับ ก็เรียกว่าโอเคทีนี้นะครับ เช็คเมนูต่างๆ Input นะครับ Selector โอเคใช้ได้ครับ ผ่านครับผมอย่างนี้ โอเคครับผมนี่ก็เมาทีวีนะครับ โอเค อันนี้อยู่วัดเลยครับนะ
นี่แหละวัดบ้านเฮาเนี่ยวัดประชาราษฎร์
วัดบ้านประชาราษฎร์โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ
อยู่อั่นกุดแรกนำกันกับอาจารย์ดอกเตอร์
ทางนี้ เดี๋ยว ครับซ่อมไม่เอาตังค์นะครับไม่ได้คิดเงินซ่อมไม่ฟรีแต่ว่า นี่พระอาจารย์เพื่อนเอาพระให้นะครับเป็นน้ำใจเป็นค่าซ่อมมาแหละพูดง่ายๆโอ้ได้พระหนึ่งรูปได้พระหนึ่งองค์ครับ โอ้สุดยอดเลยครับซ่อมไม่ฟรีนะครับผมสำหรับพระก็ไม่ได้คิดตังค์ครับไม่ได้คิดเงิน แต่ได้ขนมได้ของที่ระลึกมานะครับ อนุโมทนาสาธุครับ แล้วก็นี่ครับขนมอีกหนึ่งห่อ หนึ่งถุงนะครับผมอันนี้สุดยอดมากครับ